จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็งดแนวทางให้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮากับมาเบิ่งรายงานผลก่อนนะจ๊ะของหุ้น3รัฐที่เฮาให้ไป วันที่ 28 มีนาเนาะจ๊ะว่าผลออกตัวใดกลับมาเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ๊ะของหุ้นอังกฤษ เฮาก็ให้ไป ฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาบนออก314ล่างออก21จ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจะต้องไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัววิ่ง3ก็ออก314ล่างก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด2ก็ออก21เนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างกันไป ก็เบิ้งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้ไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3ผลที่ออกมาบนออก ขอไปจาก737ล่างออก61จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด3ก็ออก37เนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกะเบิงรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 มีนาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 29 มีนาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษแล้วก็หุ้นเยอรมันเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ 17 18 19 10จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้27 28 29 20จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วนอกจากสำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปตามต่อเลยนอกจากสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้51 52 53 54จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้61 62 63 64จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้น เยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทาง ขออภัยเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐ ของวันที่29มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะถึงหุ้นอังกฤษแล้วก็หุ้นเยอรมันเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า